ฝนตกค่ะทุกคน โมกำลังไปป่าเห็ดนะคะ แต่ดูสภาพอากาศ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทักทายกันในป่านะคะ พร้อมกับบรรยากาศ ฝนตก หนาวด้วย แต่มันไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ <laughs> มาป่าเฉย <laughs> นู่น ยักษ์ไปนู่นแล้ว ป่านี้ เรายังไม่ได้มานะคะ เราก็เลยมาสำรวจดูว่าเห็ดออกหรือยัง เมื่อกี้ตอนจอดรถเจอฝรั่งสองคนค่ะ โมคิดว่าเขามาหาเห็ดเหมือนกัน อุปกรณ์พร้อมเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราหรือเขาจะกลับก่อนกัน <laughs> ใครจะกลับก่อนกันเนาะ ไปค่ะทุกคน <laughs> ไปหาเห็ด โมเจอเห็ดมันปูแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะฝนก็ตก นี่ค่ะทุกคน อีกดอกหนึ่ง โอ้ย พี่อยากเรียกค่ะ อุ้ย <laughs> เห็นแต่ไกลเลย เดี๋ยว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 อ่าทำทำ
Ah, Mister Bon, Mister Chanterelle.
สวยจัง
Take all.
Thank you. อยู่ในน้ำค่ะ โอ้ชุ่มฉ่ำน้ำอืมพี่ยักษ์เจอดอกใหญ่ อ๋อน้องดอกใหญ่ แต่มันเปียกน้ำ Take out the end เปียกโอ้
Nice, huh? You see?
อือฮึอ่า เนี่ย มาเจอ เห็ดมันปูค่ะ มุดเข้ามา นี่ค่ะ หนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตั้งตะกร้าก่อนนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ สีมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนเห็ด เห็ดทางฟินแลนด์ทางนู้นนะคะ เพราะว่า มันเป็นเห็ดมันปูอีกสายพันธุ์หนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวโมจะ เปิดหนังสือให้เทียบให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอว่างๆก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่ดอก ตอนนี้ ต้องอะ ค่ะทุกคน สวยงามสวยงาม เก็บเลยเด้อ กีบหักเลย มันเปียกน้ำนะคะ โอ้ย แบ่งกัน
Chanterelle.
พี่ยักษ์เจอเห็ดมันปูพี่ยักษ์บอกว่า เยอะ
Ma, ma.
<laughs> ช้า
Mushroom, Chanterelle, me, specialist. Regarde. Là. Là, petit. Regarde. Là-bas, big one. Ici, ici, ici.
ๆทุกคนคะ นู่นค่ะเดี๋ยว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 
Partout. Take
เดี๋ยวเดี๋ยว
Attention, the big one I took. Hein.
อุ้ย โอ้ยตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย โอเคค่ะ เทคสิ Laisse, laisse. สีหน้าคนเจอเห็ด ตาดีแท้ คุณชาย
Oui, oui. Il y en a derrière l'arbre, il y en a ils sont grands là.
นู่น เห็นแล้วเห็นแล้ว
Prends-le toi ça.
แหมมีการแบ่งให้เมียเก็บดอกเล็กนะคะแต่ตัวเองจะเก็บดอกใหญ่ <laughs> Look.
Hein?
No, I look at you. ไหนขอดูซิ
Ah, they're beautiful.
Take out the black one. ว้าล่ะ ฝนมันตกนะคะทุกคน มันก็จะ นี่นี่
Prends celui-là, prends celui-là.
แหม มีการแบ่งนะใจดีค่ะ ต้อง
Comme ça.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Petit devant ton pied.
โอเค โอเคสวย อะไรดูดิ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะมันแฉะ ฝนเขายังไม่หยุดเลยนะคะ พี่อยากไปนู่นละ เริ่มจะหนาวแล้ว เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ อ๋อเจอเห็ดผึ้งค่ะทุกคน แต่ดูก่อนนะคะ สีเหมือนเห็ดผึ้งขมเลย อ่า เห็ดผึ้งขมค่ะ อยู่ที่เดิมไปนะน้อง ถ้าไม่ขมคงไม่เหลือมาถึงพี่โม แล้วก็โน่นนะคะ รอยทากกินเนาะ หนึ่งอัน พี่ยักษ์บอกว่าเจอเห็ดมันปูอีกแล้ว เดิน เดินมาเจอเห็ด
Petit, hein, mais
อ่า
là,
ดอกเล็ก
là, là,
อ่า
prends là-bas.
นี่นี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่นนั่นนั่น นี่ค่ะ นอนพี่อยากเจอ
Ça, c'est quoi ça? Petit bonnet?
Chanterelle
Non.
วิ ดอน
Sûr?
วิ Chanterelle
Ok.
โอ้ย มาเจอ นี่ค่ะนี่ค่ะ ลุ้นค่ะ ใช่เห็ดผึ้งขมไหมเนาะ อืม เหมือนจะเห็ดผึ้งขมค่ะ นี่อีกดอกนึง ขมไม่ขม ขมไม่ขม ลุ้นกัน ขมค่ะ เห็ดมันปูค่ะ ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ไม่แอบอยู่คนเดียว เจอเห็ดมันปูค่ะ อ๋อ มีที่ละดอกสองดอกนะคะ
Find something?
ไม่ฟอนใช่ใช่โอ้สวยค่ะสวย นี่ค่ะ ไหนอีก
I leave this one for Doudou. Chanterelle et la bolet. Take bolet first. Ah. Ah.
ไหนโอเล่อ๋อ อ๋อ bitter pink
Cannot eat this one.
bitter แม่เหรอเฮ้ย chanterelle
Beautiful, huh, this color.
อือฮะ
Mm. Oh.
บาโบอยู่อยู่ฟานนะ นี่ค่ะเราเจอเห็ดชนิดนี้นะคะ ขาเขาจะเป็นสีดำๆแบบนี้ ใต้หมวกเป็นแบบนี้นะคะ กินไม่ได้นะคะ เห็ดชนิดนี้ สมัยก่อนเขาจะเอาไปย้อมผ้าค่ะ มีตรงนี้อีก เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มาก ขึ้นอยู่ในรู นู่น นี่ ใช้ทางนั้นเลยนะคะนี่ค่ะทุกคนอ่ะต้อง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 อะไร And you have to close here. แฟมเจอเห็ดมันปูค่ะ อุ้ย มันจะหลายดอกอยู่ นี่ค่ะ กำลังอร่อยนะคะแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอา นี่ค่ะ ตรงนี้ หนึ่งดอก เขาแอบนะคะ อืม ติดหญ้า นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่หนึ่งดอกนะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ตัวนี้ขาอ้วนค่ะทุกคน นี่ เฮ้สวยงาม สีเหลืองๆอ๋อน่าจะเป็นเห็ดน้ำมากนะคะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ใช่ค่ะ สีเหลืองโมไม่กินนะ คนค่ะ ลัดไปลัดมา มาจ้าเอทางนี้ค่ะ นี่ อ้าย ถอนค่ะ โอ้โหมีน้องทากด้วยนะคะ ออกไปเนาะ ขอ พี่ขอ แล้วก็นี่ค่ะดอกเล็กๆ อีกหนึ่งดอก ปิดไว้ นี่ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ พี่ยักษ์เป็นแชมเปี้ยนค่ะ เจอเห็ดเยอะมาก <laughs> ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ แต่หนาวแล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวโมไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวโมให้ดูนะคะว่า ได้เห็ดเยอะไหม นี่ค่ะทุกคนเป็นเห็ดที่เราได้วันนี้เนาะ ฝนตกนะคะ เห็ดก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ จะเป็นดินเป็นฝุ่นเยอะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดเห็ดกันค่ะ นี่ค่ะ คือเห็ดที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกๆคน แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวโมจะพาไปลุยป่าใหม่อีกค่ะ ไปช่วยโมลุ้นนะคะว่าจะเจอเห็ดหรือไม่เจอเห็ด